สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของลูกสาวอีกคนหนึ่งของ Magneto ครับผม หลายๆคนอาจจะงงครับ Magneto มีลูก 2 คนไม่ใช่เหรอ Scarlet Witch กับ Quicksilver นั่นไง แล้วจะมีอีกคนได้ยังไงล่ะ มั่วปะเนี่ยพี่หมอนมั่วหรือเปล่า อีกคนนะครับ เธอคนนั้นก็คือ Polaris นั่นเองครับผมหลายๆคนนั้นอาจจะเคยเห็นใน Event House of M มาแล้วครับไอตัวผมเขียวนั่นแหละครับผม แต่เรื่องราวของเธอนั้นจะเป็นยังไง ก่อนที่จะมารับชมกันเนี่ย มาฟังกิจกรรมกันก่อนครับ ในตอนนี้ผมได้นำหนังสือเดดพูลปะทะธานอสนั้น มาแจกครับผมโดยกฎกติกาการร่วมสนุกนั้นง่ายนิดเดียวครับ เพียงท่านผู้ชมของเรานั้น กดแชร์คลิปของเราใน Facebook คลิปใดก็ได้ครับ จะกี่คลิปก็ได้ยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับ ประกาศของรางวัลในวันที่ 15 มีนาคมนี้เอง และในตอนนี้เองก็ได้เวลาแล้วนะครับ ที่จะมาฟังเรื่องราวของ polaris ลูกสาวที่มีพลังเหมือน magneto ครับผม เธอคนนี้นะครับมีพลังควบคุมแม่เหล็กได้เหมือน magneto เลย เรื่องราวของเธอนั้นจะเป็นยังไงมารับชมกันเลย เธอคนนี้นั้นเป็นสมาชิกคลาสสิกของ X-Men เลยครับผม เธอนั้นในตอนแรกเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดานะครับ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็น mutant โดยเธอคนนี้นะครับ เกิดมามีผมสีเขียวครับ เธอก็รู้สึกประหลาดครับทำไมตัวเองมีผมสีเขียว เธอก็เลยต้องปิดบังด้วยการเอาวิกมาใส่ครับ เรื่องราวของเธอนั้นก็มีอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ย เธอเดินเดินอยู่ครับผม เธอก็ไปลื่นน้ำแข็งครับ ซึ่งในตอนนั้นเองบ๊อบบี้หรือไอแมนนั้นก็มาช่วยเธอไว้ได้ทันก่อนที่เธอนั้นจะถูกรถชนครับ จากนั้นบ๊อบบี้ก็พาเธอกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ด้วย ซึ่งเธอดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่อพาร์ตเมนต์ในตอนนั้นนะครับ เป็นที่อยู่ของ X-Men ครับผมและด้วยเหตุนี้เองทำให้เธอรู้นะครับว่าเธอก็เป็น mutant เหมือนกัน ซึ่งในเวลาต่อมานี่เองเนี่ยเธอยังอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ครับผมแบบยังปวดหัวอยู่ แต่ในตอนนั้นเอง X-Men ไม่อยู่ครับผม ซึ่งในจังหวะเดียวกันนั่นเองด้วยความบังเอิญครับก็ได้มีวายร้ายตัวหนึ่งมาบุกที่อพาร์ตเมนต์นี้ครับผมโดยวายร้ายตัวนี้แบบบูชา magneto มากๆ เป็น magneto เวอร์ชันแบบตัวปลอมครับเป็น magneto wannabe อะไรอย่างนี้ จากนั้นเขาก็จับลอน่าเนี่ยไปครับหลังจากที่ลอน่านั้นได้ถูกจับไปนะครับผมเธอก็ได้ถูกปลุกยีน mutant ในตัวของตัวเองขึ้นมาและในตอนนี้เองเธอก็ได้รู้ครับผมว่าเธอนั้นมีพลังเช่นเดียวกับ magneto ไอ้พวก magneto wannabe นั้นก็แบบบูชาเธอใหญ่เลยโหพลังเหมือน magneto เลยเจ๋งมาก เธอต้องเป็นลูกสาว magneto แน่ๆ ซึ่งในเวลาต่อมานะครับไอแมนนั้นก็ได้ไปช่วยเธอไว้ จากนั้นเธอก็เข้าร่วมทีม X-Men ครับผม และในเวลานั้นเองเธอก็ได้รู้ความจริงครับว่าจริงๆแล้วน่ะเธอไม่ได้เป็นลูกสาวแท้ๆของ magneto พ่อแม่แท้ๆของเธอนั้นตายในเครื่องบินครับผม ซึ่งเครื่องบินลำนั้นน่ะตกเพราะพลังของ magneto และนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอนั้นมีพลังเหมือน magneto ก็ได้ จากนั้นนะครับเธอก็กลายเป็นสมาชิกของ X-Men อย่างเต็มตัวแล้วก็ช่วยต่อสู้มานานอยู่ครับผม จนเวลาก็ผ่านไปผ่านไป เรื่องราวของเธอนั้นก็ได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาอีก ในตอนที่เธอนั้นอยู่ในทีมของ X Factor ครับผม ในตอนนี้เธอนั้นกำลังรำลึกถึงเหตุการณ์ที่พ่อแม่ของเธอตายอยู่นั้น ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของ magneto แต่ทว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็ได้ถูกเปิดเผยครับผมในตอนนี้ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยแล้ว เรื่องราวที่แท้จริงนั้นถูกเปิดเผยโดยโมนิคครับผม โดยเธอนั้นช่วยเปิดเผยความจริงให้เธอได้รู้ว่าจริง ๆ แล้ว Magneto นั้นไม่ได้มีส่วนกับการตายในครั้งนี้เลย เรื่องราวที่แท้จริงก็คือในวันวันนั้นนะครับพ่อแม่ของเธอที่นั่งอยู่บนเครื่องบินเนี่ยกำลังทะเลาะกันอยู่พ่อแม่ของเธอนั้นเป็นชู้กับ magneto ครับผม ซึ่งนั่นลูกที่เกิดออกมานั้นก็เป็นลูกของ magneto ครับสรุปว่า polaris นั้นเป็นลูกของ magneto จริงๆครับผม ในตอนนั้นเองเธอยังเป็นเด็กอยู่ เธอก็ร้องไห้ใหญ่เลย พ่อแม่หยุดสู้กันนะ พ่อแม่หยุดสู้กัน ซึ่งด้วยอารมณ์ของเธอนั้นทำให้พลังของเธอนั้นถูกปลดปล่อยมาเป็นครั้งแรก และพลังของเธอนั้นก็ได้ทำให้เครื่องบินตกลง หลังจากนั้นนะครับ magneto ก็มาหาเธอ จากนั้น magneto ให้มาสเตอร์ไมล์นะครับลบความทรงจำของเธอไว้ทั้งหมด และด้วยเหตุนี้เองทำให้เธอนั้นไม่สามารถรู้ความจริงได้เลย ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่จนกระทั่งวันนี้นะครับผม และในตอนนี้เองความจริงทุกอย่างก็ถูกเปิดเผย นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ polaris ที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะครับ หากท่านผู้ชมนั้นชอบใจก็กดไลค์อะไรมาได้นะครับผมอยากได้เรื่องราวไหน ตัวละครไหนอีกก็บอกกันมาได้เลยนะครับผม แล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับ หากท่านผู้ชมนั้นถูกใจก็คอมเมนต์ชมกันมาบ้างก็ได้นะอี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 และตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วจริงๆ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ